สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการบริหารในท่าของ squat หรือที่เขามีฉายาว่า King of Exercise นะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสอนในเรื่องของ 3 อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ warm up ก่อนออกกำลังกายนะครับแล้วก็การ exercise ท่าที่ถูกต้องรวมไปถึงการ stretching cool down ทำอย่างไรนะครับหลังจากการ squat แล้วเนี่ยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ warm up ก่อนเลยครับ การ warm up นะครับไม่ว่าจะทุกกีฬาประเภทไหนก็ตามนะครับควรจะเป็นการ warm up ในรูปแบบของ Dynamic Stretching นั่นก็คือการเคลื่อนไหวเป็นการยืดไปในตัวนะครับท่าที่ 1 ที่ผมจะแนะนำก็คือยืนนะครับกางขาแล้วก็แกว่งขาไปด้านหน้าด้านหลัง อันนี้เบื้องต้นเลยท่าที่ 1 เพื่อเป็นการ warm up ในส่วนของตัวข้อสะโพก ประมาณสัก10ทีก็ได้10ที20ทีแล้วก็เปลี่ยนข้าง นี่คือท่าที่ 1 นะครับ ต่อไปสมมุติว่าครบแล้วท่าที่ 2 หมุนขานะครับยืนตรงแล้วก็หมุนขาออก10ที balance ให้อยู่ ทรงตัวให้ดี10ทีแล้วก็หมุนเข้านะครับ10ที ก็คือเป็นการทำให้ตัวข้อเนี่ยได้มีการ warm up การเคลื่อนไหวให้พร้อมต่อการทำ squat นั่นเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้าง10ทีแล้วก็หมุนกลับ อันนี้ผมทำโดยประมาณนะฮะ นี่คือท่าที่2ครับต่อไปท่าที่3เราย่อไปข้างหลัง แล้วก็แทงเข่าขึ้นมาขอ10ทีเหมือนกัน พอครบ10ก็เปลี่ยนข้าง อันนี้เป็นการกระตุ้นให้ตัวกล้ามเนื้อตรงสะโพกเนี่ยได้พร้อมที่จะใช้งานเต็มที่แล้ว ต่อไปในส่วนของการ exercise ท่า squat นะครับปกติ squat เนี่ยที่เขาเล่นกันจะมีอยู่ 2 แบบนั่นก็คือ standard squat กับ sumo squat standard squat นะครับก็คือความกว้างของขาเนี่ยกว้างระดับประมาณเดียวกับหัวไหล่ นะครับส่วน sumo squat เนี่ยจะเป็นขากว้างกว่าปกติขากว้างกว่าระดับหัวไหล่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นในรูปแบบของ standard squat นะครับ squat เนี่ยจะช่วยในการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กล้ามเนื้อก้นรวมไปถึงกล้ามเนื้อแนวแกนกลางลำตัวด้วย แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเล่นให้ได้ตัวสะโพกเต็มๆนะครับ sumo squat จะได้กล้ามเนื้อที่เด่นตรงสะโพกมากกว่านะครับรวมไปถึงเราเพิ่ม load ก็คือยกถุงทราย ยกดัมเบลร่วมกับการ squat ไปด้วยจะทำให้กล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยทำงานมากขึ้น เกิดในรูปแบบของการ บิ้วกล้ามเนื้อมากขึ้นด้วยรวมถึงการทานโปรตีนให้เยอะขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึง เริ่มเลยแล้วกัน Standard Squat นะครับกางขาความกว้างระดับเดียวกับหัวไหล่แบะขาออกเล็กน้อยยืนลงน้ำหนักที่ตัวส้นเท้า แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปที่ก้นนะครับ เราจะไม่เอาเข่าพุ่งไปข้างหน้า เราจะไม่เอาเข่าพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ เราจะทิ้งน้ำหนักลงที่ก้นกับหลังไปพร้อมกัน โดยพยายามที่ให้หัวเข่าห้ามเลยปลายเท้า มือเราเซตไปที่ด้านหน้าได้เพื่อป้องกันการล้มหรือหงายไปข้างหลัง ถ้าเกิดจะให้ดีได้ความรู้สึกที่ตัวบริเวณสะโพก ก็คือย่อให้ต่ำกว่าระดับหัวเข่านั่นก็คือว่าตัวสะโพกเนี่ย ให้ ต่ำกว่าระดับของหัวเข่านิดนึง จะไปทำให้ตัวกล้ามเนื้อก้นเนี่ยทำงานมากขึ้น อย่างนี้ พยายามให้เข่าอย่าเลยปลายเท้าอาจจะเลยนิดนึงได้ไม่มีปัญหา นะครับรวมไปถึงว่าเวลาเราลงสิ่งที่ต้องระวัง การสควอตลงไปเนี่ยแล้วเกิดเข่าชนเข้าหากัน เวลาเข่าชนเข้าหากันพวกนี้จะทำให้เกิดการบาดเจ็บของตัวหัวเข่าได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เวลาทำอย่าทำให้เกิดหลังค่อม นะครับเวลาลง เราลงหลังแอนหน้ามองตรงไปข้างหน้า แต่ถ้าเกิดว่าใครลงแล้วเป็นอย่างนี้ อันนี้คือผิด จะทำให้ปวดหลังได้ เวลาลงนะครับทิ้งน้ำหนักลงส้นเท้า เอาก้นไปข้างหลังก่อนแอนหลัง หน้ามองตรง พยายามคุมนะฮะอย่าให้เข่า เลยปลายเท้า แต่สำหรับถ้าเกิดว่าเป็นซูโม่ squat ก็คือขา กลางกว่าปกติแบะขาออกเล็กน้อยเวลาเข่าพุ่งเนี่ยก็คือพุ่งไปทางปลายเท้า ถ้าเกิดว่าปลายเท้าชี้ออกด้านนอกแต่เข่าพุ่งมาด้านในแสดงว่าผิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น standard squat หรือซูโม่ squat เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นั่นคือในเรื่องของการเอ็กซ์ไซส์ของ squat ก็อาจจะทำแบบเป็น10 ครั้ง 3 เซตก็ได้หรือจะเพิ่มความยากด้วยการถือถุงทรายหรือถือดัมเบลก็ได้ ต่อไป ก็พัฒนาไปเรื่อยๆทำความเร็วให้เร็วขึ้นหรือว่าทำให้ช้าลงเราสามารถประยุกต์เพื่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานหนักขึ้น ถามว่าดียังไงก็คือทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมี power มีกำลังแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วย ต่อไปพูดถึงในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อฮะ เวลาเราทำแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตรงก้น กล้ามเนื้อสะโพกนะครับกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยจะตึงเนาะท่าที่1เลยนะครับยืดอย่างนี้ นะครับไปทางด้านหลัง อันนี้คือยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเวลาทำเนี่ยก็คือให้ทำยืดค้างไว้ดึงนะครับเข่าไปอย่างนี้ให้ดึงเข่าไปด้านหลังค้างไว้ประมาณ10 วินาทีแล้วก็ปล่อย ทำอย่างเงี้ยประมาณ3 ครั้ง นะครับเราเปลี่ยนข้างอ่ะลองดูอีกข้างหนึ่ง งอขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดึงไปด้านหลัง อันนี้คือทำค้างไว้นับ1ถึง10 3 ครั้ง นะครับนับ1ถึง10แล้วก็ผ่อน ทำซ้ำ3 ครั้ง นี่คือท่าที่1ต่อไปท่าที่2นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของไขว่ห้างอย่างนี้แล้วก็ย่อ balance ให้อยู่ถ้าเกิดใคร balance ไม่อยู่นะครับก็ใช้เป็นการนั่งเก้าอี้แล้วก็นั่งไขว่ห้างแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับจะยืดตรงกล้ามเนื้อตรงสะโพกกล้ามเนื้อสะโพกจะรู้สึกตึงถ้าเกิดไม่รู้สึกตึงนะฮะอาจจะทำผิดก็ได้ นะครับก็คือให้ยืดค้างไว้นับ1ถึง10ข้างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วก็ผ่อนจะรู้สึกตึงตรงบริเวณสะโพกนะฮะ อันนี้การยืดหลังจากออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น squat หรือ plank หรือว่าจะเป็น push up วิดพื้นนะครับทุกกีฬาควรจะยืดหลังการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้น หรือว่าใช้ประคบเย็นก็ได้ ลดอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า squat เนี่ยเวลาเราเล่นแล้วเนี่ยการขึ้นลงบันไดในวันรุ่งขึ้นเนี่ย จะค่อนข้างจะมีปัญหาเลยถ้าเกิดเราเล่นหนัก แต่พอหายแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโหมันฟิตแล้วก็ firm มากๆครับผมลองไปทำดูแล้วกันนะครับเป็นในเรื่องของการ squat หรือ King of Exercise ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสผมจะทำเป็นคลิปในรูปแบบว่าพัฒนาการจากง่ายไปสู่ยากของการทำ squat แล้วกันครับผมแล้วตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย